ชาวราศีตุลครับดวงเดือนกันยามีโชคลาภนะฮะ แล้วก็มีอะไรฟลุกๆเข้ามาด้วยนะครับแถมมีเงินพิเศษเข้านะฮะ แต่ก็อื่นครับนี่คือ ดวงการเงินและโชคลาภในช่วงเดือนกันยานะครับเรารู้ดวงก่อนล่วงหน้า เราจะได้ชื่นใจเราจะได้เตรียมการถูก เราจะได้เห็นภาพว่า เงินเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะฮะมันจะได้ อย่างน้อยเตรียมการเตรียมเงินหรือเตรียมอะไรบางอย่างเพื่อจะซื้อของสำคัญนะครับโอเคครับเริ่มครับ เมื่อสักครู่นี้ที่เกริ่นไปนะฮะว่าดวงมีโชคลาภนะครับมีนะฮะเพราะว่า ดาวโชคลาภคือดาวอาทิตย์นะฮะเพื่อนๆและดาวอาทิตย์โคจรเกษตราธิบดี คือมันมีดวงโชคเด่นมากๆนะครับ ในช่วง เดือนกันยานะและแถม โดยเฉพาะผมว่าโดยเฉพาะนะฮะช่วงครึ่งเดือนแรกเลยนะครับนี่เขาเรียกว่า อะไรที่ไม่คาดคิดก็จะได้หรือมีอะไรพิเศษเกิดขึ้นนะฮะ มันเป็นได้ทั้งเงินหรือเป็นได้ทั้งทรัพย์สินนะ เพราะทรัพย์สินมันก็แปลงเป็นเงินได้เหมือนกันนะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่า มันมีโอกาส มีโชคฟลุกๆมีเงินที่คาดไม่ถึง มีรายรับที่อยู่ๆก็ได้มาหรือมีโอกาสได้ กำไรพิเศษนะครับผมก็เลยดูว่าโอเคเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าเราตั้งใจนะครับหรือต้องการ จะทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองนะครับมันมีกำไร ใครค้าขาย ในช่วงขวบนี้นะครับขายดีนะ หรือว่ามีโอกาสได้เงินพิเศษนะ จัดทำโปรโมชั่นทำการตลาดนะครับกระตุ้นยอดขายอะไรก็ตามนะครับแล้วแต่ว่า เราจะทำอะไรแต่ว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างบ้างนะครับ จะหาวิธีลดแลกแจกแถมอันนี้ผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะฮะ คือบางทีอาจจะใช้ มุกเดิมๆนะครับแต่มันก็ได้กำไรแต่ผมเชื่อว่า ชาวราศีตุลเป็นราศีที่ไม่อยู่นิ่งนะฮะ คือทำอะไรก็ตามไม่ชอบ ขายก็แบบเดิมๆจะหาอะไรใหม่ๆมาบ้างนะหรือว่าจะหาวิธี เรียกว่าบริหารส่งเสริมการขายนะครับคือเด่นมากนะฮะ มันจะได้ผล จะมากจะน้อยยังไงก็ได้ผล ต่อมาครับ คราวนี้ใครหลายคนก็ไม่ได้ค้าขายนะฮะแต่เผอิญ อยากขาย บางสิ่งบางอย่างเป็นพิเศษนะครับอยากแปลงสินทรัพย์เป็นทุน นึกอะไรบางอย่างได้อะไรในบ้านเรานะฮะที่มันเป็นเงินทองได้ก็ลองขยับนี่ครับก็จะมีเงินในส่วนนี้เข้ามานะฮะ มันมีโอกาสได้กำไรพิเศษ มีดวงเกี่ยวกับ โชคลาภนะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของเงินฟลุกๆนะครับหรือ บางที เราอาจจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับมีลุ้นนะมีลุ้น หรือบางที ดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของเราโคจรอยู่ตำแหน่งโชคลาภ ได้ตำแหน่งเขาเรียกว่า คู่สมพลนะครับ มันได้เงินจากฝีมือด้วยนะ คือถ้าเราทำงานแล้วเราสามารถรับงานนอกได้ เราจะมีงานนอกงานพิเศษเข้า มีโอกาสทำกำไรพิเศษพิเศษเข้ามาในช่วงด้วยนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ ง่ายๆครับ ถ้าเราช่วยเนื้อปากเป็นเอกเลขเป็นโท พูดคุยอะไรคนเชื่อถือเชื่อฟังโน้มน้าวใจคนได้บางที เราอาจจะไม่ใช่เป็นคนแบบ รวยนะครับแต่แถมช่วงนี้จะหาวิธีจะไปกู้เงินได้แหละนะฮะ หรือจะขอสินเชื่ออะไรก็ตามนะครับช่วงนี้ทำเอกสารต่างๆสุดท้ายจะได้ในส่วนนี้เข้ามานะครับ จังหวะดาวมันมีเงินพิเศษเข้าแน่ๆ แต่สำคัญครับมันมี รายจ่ายพิเศษนะฮะหรือว่ารายจ่ายที่ต้องระมัดระวังนะฮะเป็นพิเศษเลยนะฮะคือ บ้านและครอบครัวนะครับ ช่วงนี้นะฮะดาวประจำตัวของเราคือดาวพระศุกร์นะฮะโคจรเล็งดาวเสาร์นะครับจริงๆดาวเสาร์มันคือเรื่องของ ครอบครัวนะ และช่วงนี้ดาวมัน spark กันนะฮะ ในมุมที่ต้องระวัง นั่นแปลว่า ถ้าช่วงนี้นะครับเรากำลัง มีเงินเข้าหรือจะหารายได้ทางใดทางหนึ่งนะครับ มันมีเกณฑ์สำเร็จเพียงแต่ว่า มีรายจ่ายครอบครัว ที่สูงกว่าปกติ มันมีอะไรบ้างครับบ้าน รถ หนี้สินครอบครัว หรือสมาชิกในครอบครัวจำเป็นต้องใช้เงินเพิ่ม หรืออสังหานะครับช่วงนี้กำลัง ลุ้นกำลังดูเรื่องอสังหา ถามว่ามีโอกาสได้ไหมก็มีโอกาสขยับได้นะครับบางคนกำลังจะทำ เรื่องกู้ยืมทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหา มีโอกาสขยับนะครับในช่วงจากนี้ไป จังหวะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองเด่น จังหวะดาวเกี่ยวข้องกับการหารายได้พิเศษเด่น จังหวะดาวเกี่ยวข้องกับการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ให้คนมาช่วยเหลือบางสิ่งก็สำเร็จนะฮะ คือโอกาสจังหวะดาวมันมา การแก้ปัญหามี การหารายได้พิเศษเด่น การทำงานเชิงรุกดี อุปสรรค หรือว่าจุดสกัดของเรื่องเงินทองนะครับมีเรื่องของ อย่างที่บอกฮะค่าใช้จ่ายบ้านครอบครัวบางอย่างมี ค่าใช้จ่ายเสริมเพิ่มเข้ามา ระวังเรื่องคดีความนะ อาจจะเป็นคดีความเก่าๆเลยก็ได้ แต่ไม่ได้ทำให้เราเสียหายนะเพียงแต่ว่า มันมีความกังวลนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิด ก็เตือนไว้ก่อน จังหวะดาวนะครับในช่วงนี้ มันมีดวงรายจ่ายพิเศษนะครับนอกเหนือจากบ้านครอบครัวนะฮะ มันจะมีข้าวของเครื่องใช้บางอย่าง สูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังนะฮะหรือว่า ต้องซ่อมต้องซื้อใหม่ นี่คือ รายจ่ายนะครับที่โผล่เข้ามา ซึ่งมันจะทำให้ เรากังวลอยู่บ้างนะฮะไม่ใช่ว่าเราจะสบายใจ ผมว่าร้อนใจเลยแหละนะฮะในช่วงที่ผ่านมามันก็มีอะไรที่ ต้องหมุนเงินหนักหน่วงนะครับ แต่มันก็แปลกตรงที่เมื่อไหร่ที่ เรากำลังแย่ๆนะฮะ อยู่ๆมันก็เหมือนกับมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วย ดึงเราทันเวลาหรือช่วงไหนที่เรากำลังแบบ อึดอัดแล้วก็เครียดๆนะฮะ อยู่ๆมันมีทางออกเฉยเลย แต่พอเงินเข้าปุ๊บออกปั๊บทันทีนะฮะโอ้โหรายจ่ายหมุนทันทีมันก็นะครับ เรียกว่าไม่ให้เราพอจะเหลือๆบ้างนะฮะ คือมันให้เราหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยมันอารมณ์ก็จะประมาณนี้ครับแปลว่ามันเป็นเงินหมุนได้ครับไม่ใช่เงินตันแล้วก็ไม่ได้ติดขนาดที่เราแกะไม่ออกนะฮะ มันจะติดแล้วก็บางช่วงที่มันจะเป็นต้องใช้เงินนะฮะมันก็มีบ้างที่ตึงๆฝืดแต่เดี๋ยวสักพักนึงก็ลื่นไหล นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วงการเงินในช่วงเดือนนี้นะฮะแต่โดยรวมครับเงินมันเข้ามาเต็มที่ อุดรอยรั่วบางอย่างได้ให้อุดนะฮะ ถ้าพอมีเงินเข้ามาแล้ว มีหนี้สินนะฮะก็ ชำระหนี้สินนะครับเพราะว่า บางทีเราต้องรักษาเครดิตเรานะ รับปากอะไรใครไว้ก็ต้องทำตามนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ คือ เงินมาก็ต้อง ใช้ในเรื่องของชำระเรื่องต่างๆนะฮะ อย่าไปค้างคาอะไรใครนะเดี๋ยว มันจะกังวลนะครับแล้วเครดิตเสียแล้วยุ่งเลย แล้วสำคัญครับมีโชคฟลุกๆนะฮะ บางทีมันทำให้เรารอดปลอดภัยหรือว่าทำให้เรา ชื่นใจได้นะฮะเรื่องของโชคนะฮะบางทีมีอะไรที่ไม่คาดคิดได้เฉยเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ แสดงว่าช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะ แต่มันก็ยังแบบตึงๆนะบางช่วงมันอาจจะเงินเข้าแล้วออกเยอะนะครับหรือบางช่วงที่ มันก็มีบางวันนะฮะหรือบางสัปดาห์ที่มันติดขัดนะครับไม่ใช่มัน31วันต้องดีหมดนะครับแต่ภาพรวมทั้งหมดเลย รอดปลอดภัยเงินหมุนได้แก้ปัญหาสำเร็จ อะไรที่ติดขัดกิ๊กกักนะฮะมันจะ สามารถเคลียร์จบสวยงามนะครับ มีคนช่วยเหลือนะฮะข้อดีคือ มีดวงคนช่วยเหลือเพื่อนตั้งใจต้องการทำอะไรก็ตามให้รู้ว่ามีคนช่วยเหลือนะครับ support ในบางเรื่อง โอเคมันทำให้เรา สบายใจได้ว่าถึงแม้ว่าจะมีช่วงติดขัดหรืออึดอัดหรือไม่สบายใจเรื่องเงินทองบ้างเนี่ยฮะ แต่มีคนช่วยหรือสิ่งที่มองไม่เห็นมาช่วย หรือดวงชะตาเราจังหวะนะครับมันหลุด ทางออกมันมานะครับทันเวลาพอดี มันก็ทำให้เรา โล่งอีกไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะลงแบบนี้นะครับ ขอให้โชคดีครับ เป็นกำลังใจนะครับมีช่วงฟลุกๆก็ดีบ้างเนาะสวัสดีครับ